สี่สี่สามแปดสอง สี่สี่สามแปดสาม สี่สี่สามแปดสี่ และ สี่สี่สามแปดห้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเบนซินระบบ INVERTER รุ่น Silent Type ทั้ง สี่ รุ่นนี้หน้าตาและการใช้งานจะเหมือนกันครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นรุ่น สี่สี่สามแปดห้า ในการ unbox ครับ โดยภายในกล่องเราจะแถมเหมือนกัน สิ่งที่เราให้ไปนะครับจะเป็นหัวปลั๊ก อี ยู กระเป๋าพร้อมไขควงแฉกและประแจขันบล็อกหัวเทียนครับ สายชาร์จแบตเตอรี่ขั้วต่อสายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ คู่มือและใบรับประกัน สินค้ารับประกันสูงสุด สิบสอง เดือนครับ สำหรับการเริ่มต้นการใช้งานนะครับผมขั้นแรกเนี่ยให้ทำการเช็คน้ำมันเครื่อง หากเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเนี่ยให้ทำการเติมน้ำมันเครื่อง สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ลงไปครับ ต่อมาก็ทำการเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าสิบห้า ลงไป ปิดฝาและทำการเปิดช่องอากาศครับ ก่อนสตาร์ทให้บิดสวิตช์ไปที่โช้คครับ หลังจากนั้นทำการดึงสตาร์ท เมื่อเครื่องติดให้หมุนสวิตช์กลับมาที่ on ง่ายมากครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องเนี่ยควรถอดการเชื่อมต่อของสายไฟออก และสวิตช์ทุกจุดต้องอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้งานครับ ในส่วนของ panel ต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มที่สวิตช์ Eco จะเป็นการลดการทำงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ไฟกำลังเยอะๆครับ ต่อมาจะเป็นช่องสำหรับเสียบปลั๊ก parallel ครับ จะเป็นการเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟอีกหนึ่งเครื่อง กรณีต้องการเพิ่มกำลังไฟนั่นเอง ช่องเสียบปลั๊ก อี ยู ครับ แนะนำให้ใช้เป็นหัวปลั๊กที่เราแถมไปให้ ด้านบนจะเป็นปุ่มรีเซ็ตครับ กรณีเครื่องเกิดการ overload ให้กดปุ่มนี้ เครื่องจะทำการรีเซ็ตกลับมาเป็นปกติครับ ช่องสถานะไฟ แอล อี ดี ครับ โดยช่องแรกเป็นไฟสีเขียว นั่นหมายความว่าเครื่องทำงานปกติครับ ต่อมาจะเป็นไฟสีแดงกระพริบ นั่นหมายความว่าเครื่องจะติดสถานะ overload ให้ทำการกดปุ่มรีเซ็ตครับ และช่องสุดท้ายไฟสีส้ม นั่นคือสถานะของน้ำมันเครื่องขาดหรือหมดนั่นเอง อ่ะ อันนี้ขึ้น สอง ช่องเลย ต่อมาครับจะเป็นปุ่ม Reset Overload ในส่วนของ ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับ ช่องสำหรับเสียบปลั๊ก ดี ซี สิบสอง โวลต์สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C มอนิเตอร์แสดงค่ากำลังไฟครับ เป็นหน้าจอดิจิตอล เรียกได้ว่าครบครันการใช้งานเลยครับ ผมทดสอบกับเจมือเนี่ยก็เจได้ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดเครื่องไม่ดับเลย ในส่วนของสว่านโรตารี่โหมดสกัดนะครับ ก็แรงไม่ต่างจากการเสียบไฟบ้านเลยครับและในรุ่น สี่สี่สามแปดสาม จะเป็นเพียงรุ่นเดียวนะครับ ในทั้ง สี่ รุ่นนี้ที่สามารถสตาร์ทผ่านการกดปุ่มได้ ขั้นแรกนะครับ หลังจากได้เครื่องมาใหม่ๆเนี่ยให้ทำการเปิดฝาข้าง เชื่อมต่อขั้วแบตเตอรี่ ทำการเช็คน้ำมันเครื่องและเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ลงให้เรียบร้อยครับ บิดสวิตช์ไปที่โช้ค กดปุ่มสตาร์ท เมื่อเครื่องติดให้บิดกลับไปที่ on ครับ อันนี้ง่ายกว่าอีกใครที่กำลังมองหาเครื่องกำเนิดไฟ หรือเครื่องปั่นไฟไว้ใช้งานเนี่ย โดยเฉพาะนะครับ แม่ค้าพ่อค้าขาจรเนี่ย หรือเป็น food truck จะเหมาะมากๆ สำหรับรุ่น Silent Type เพราะนอกจากเสียงจะไม่ดังแล้ว ยังประหยัดน้ำมันประหยัดพื้นที่เก็บอีกด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ